ครับก็บริเวณจุด ลานจอดรถวัดป่าภูทับเบิกนะครับ ก็จะมีแผงลอตเตอรี่นะครับ ขายกันอยู่นะครับ เนี่ยแล้วก็ติดต่อสอบถามอะไรได้หมดเลยครับ นะแผนให้เห็นรอบๆเลยครับ จะจอดบริเวณข้างป่าไผ่ นะครับ ก็พื้นที่ตามสภาพเป็นภูมิประเทศ ตามธรรมชาติครับ อันนี้ก็เป็นรถของ คณะที่มา ทำบุญภาวนาจำศีลอะไรต่างๆประมาณนั้นนะครับ นะฮะนี่ก็รถของ กับผมหนุ่มเสือก็จอดตรงนี้เลยนะครับหน้าห้องน้ำเลยมีที่ว่างนิดหนึ่ง นำลูกค้าขึ้นมานะครับวันนี้วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ที่ภูทับเบิก อันนั้นก็จะเป็นรั้วนะครับ ข้างหน้าก็เป็นเส้นทาง ไปที่นาสะอุ้งถนนลอยฟ้า นาสะอุ้งนะครับอ่านี้ก็มีน้อง เขาดูแลในเรื่องรถจราจร มีอะไรปรึกษาเขาได้เลยนะครับ จอดตรงไหนไม่มีที่จอดวนไปนะครับสอบถามน้องเขาได้เลย เนาะ ครับน้องอยู่ที่ไหนฮะอยู่ที่ทับเบิก
อยู่ทับเบิกค่ะ
อยู่บ้านทับเบิก
อยู่บ้านทับเบิกค่ะ
อ๋อบ้านทับเบิก
แต่เป็นคนข้างล่าง
เป็นคนไทยพื้นราบ
ไม่ใช่ คนม้ง
ไม่ใช่พี่น้องมง
จ้ะ
ถ่ายภาพได้นะได้ไม่ได้ถ่ายไปแล้วเด็ก <laughs> อยู่บ้านอะไรครับข้างล่าง
อยู่ข้างล่างอยู่จังหวัดมุกดาหารนั่นค่ะ
โอ้อยู่มุกดาหาร
จ้า
บ้านเดียวกันตัวสัน
จ้า
นะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับ อันนี้ก็มีเจ้าที่ตำรวจนะครับมาคอยดูแล
ค่ะ
ความปลอดภัยนะครับ ประจำ ที่ทับเบิก
ใช่
ครับนี่ก็เป็นรถของวัดป่าภูทับเบิกครับ
พี่เดินขึ้นด้านนี้
วิ่งทอยนะครับ นักท่องเที่ยวขึ้นจาก หมู่บ้าน
เดินไม่ไหวแจ้งนะคะเดี๋ยวมอมีมอไซค์ส่งฟรีนะคะ เสียงดังอับใครที่เดินไม่ไหว
ในช่วงวันหยุดนะครับรถอัดก็จะเยอะหาที่จอดไม่ได้นะ ก็ต้องใช้รถ วิ่งทอยขึ้นมา จากนี้ก็เดินขึ้นไปนะครับ จากลานจอดรถนะครับประมาณสัก สองร้อยเมตร เวลากลับนะครับนะก็ยืนคอยกันตรงนี้นะครับ
เขาก็อาจจะเป็นช่วงเฉพาะเทศกาลนะครับที่มีรถเยอะนะครับก็ใช้รถวัดหมุนเวียนนะครับ
หน้าประตูวัดนะครับแล้วก็รถคันเดิมเนี่ยวิ่งมา ลงไปส่งที่
หากโอกาสทั่วๆไปนะครับ
หมู่บ้านครับ
ก็ขับรถขึ้นมาส่งแล้วก็วนกลับลงไปจอดข้างล่างนะครับ หากไม่มีที่จอดมีที่จอดก็จอดนะครับ
รอแป๊บนึงนะคะรอแป๊บนึง
พบกันใหม่ทริปหน้าครับ